เป็นหยังคนลาวส่วนหลายจึงมักไปปิ้นปัวหรือว่าไปรักษาอยู่ที่โรงหมอประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศลาวก็มีโรงหมอหลายคือกัน และก็ราคาถูกกว่าไทยอีก สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องที่ว่ากำลังเป็นกระแสหรือว่ากับเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้นั่นก็คือ เรื่องที่คนลาวไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าไปปิ้นปัวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าอยู่ในประเทศลาวของเราก็มีโรงหมอก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะซึ่งอ่าในแต่ละบางเทื่อเนาะในแต่ละเมืองก็จะมีโรงหมอใหญ่อยู่แล้วอยู่ในหั้นเนาะแต่ว่าคนลาวเราบางคนเนาะนิยมกันไปอ่ารักษาอยู่ที่ประเทศไทยบ่ว่าจะเจ็บไข้น้อยนึงเนาะก็จะไปประเทศไทยเลยเนาะถ้าเป็นฝั่งอยู่ทางใต้ก็อ่าแถวสะหวันนะเขตก็จะเป็นข้ามไปมุกดาหารเนาะถ้าข้ามไปมุกดาหารแล้วอ่าปิ้นปัวยังบ่โอเคก็ยับเข้าไปกรุงเทพเนาะก็คือยับยับยับเข้าไปเรื่อยๆเนาะไปอยู่ที่โรงหมอใหญ่ๆซึ่งว่าในมื้อที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี้เองเนาะก็ได้มีการเผยแพร่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กน้อยที่ว่าอ่าผ่าตัดหัวใจด่วนเนาะซึ่งว่า อ่าเขาเจ้านำตัวจากอ่าหนองคายไปรักษาไปรักษาหรือว่าไปผ่าตัดอยู่ที่อ่ากรุงเทพเนาะซึ่งว่า อ่ามื้อวานนี้ใช้เวลาในการเดินทางถือว่ายาวพอสมควรเนาะก็คืออ่าในระยะการเดินทางนั้นห้าร้อยกิโลเมตรเนาะก็ถือว่าไกลพอสมควรและเรื่องที่ว่าคนลาวไปรักษาตัวหรือว่าไปปิ้นปัวอยู่ประเทศไทยนี้ก็บ่ได้มีเพียงแต่กรณีนี้กรณีเดียวเนาะซึ่งว่ามีหลายคนที่ว่าบาดเจ็บหรือว่าอ่าเป็นไข้เนาะอยู่ในลาวจะไปอ่า รักษาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็จะเห็นหลายหลายคนก็อาจจะรู้และอาจจะเห็นนำกันเนาะเพราะว่าคนลาวเราก็นิยมกันไปรักษาอยู่ประเทศไทยอยู่ทั้งๆที่ว่าในประเทศลาวของเราก็มีโรงหมอหลายแห่งหลายสถานที่เนาะและก็รวมไปถึงยังมีคลินิกเนาะซึ่งว่าจะมีคลินิกหลายๆเลยนะคือในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นี่น่ะถ้าเมืองเดียวหรือว่าเขตบ้านเดียวเนาะเราเห็นคลินิกหลายคลินิกเลยแหละ และโรงหมอก็คือกันในเวียงจันทน์นี่ก็มีมีหลายแห่งเลยโรงหมอที่ว่าดังๆอยู่ในลาวของเราเนาะแต่ว่าก็ยังมีคนลาวบางกลุ่มเนาะที่ไปรักษาตัวหรือว่าไปกวดสุขภาพอยู่ที่ประเทศไทยเนาะซึ่งว่าหลายคนก็มีคำถามว่าเอ้าเป็นหยังคนลาวคือมารักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ประเทศลาวบ่มีโรงหมอบ่เนาะคืออยู่ลาวก็มีโรงหมอคือกันเนาะแต่ว่า มันก็ จะมีปัจจัยหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่าให้พี่ให้น้องได้รู้จักนำกันว่าเป็นหยังคนลาวจึงไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะโดยที่ว่าเรารวบรวมข้อมูลมานั่นก็คือการเชื่อมั่นของอ่าการบริการของแพทย์เนาะที่ว่าอยู่ในโรงหมอไทยก็คือโรงหมออยู่ในลาวนี้เป็นการบริการเพียงแต่ขั้นพื้นฐานเท่านั้นเนาะจะบ่ได้ลงลึกคือประเทศไทยคืออ่าอยู่ในไทยนี้เขาเจ้าจะลงลึกหลายเนาะตั้งแต่ตื่นมาหรือว่าเห็นหน้าหมอเนาะหมอก็จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบสิว่าจังซั่นก็แม่นเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าหมอนี้เพิ่นใส่ใจดีหลายและเรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นในฝีมือของแพทย์ของหมอเนาะซึ่งว่า อ่าหลายคนแหละที่ว่าไปรักษาอยู่ในไทยเนาะบ่ว่าจะเป็น อ่าตั้งแต่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะจะไปรักษาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่า อ่าสมมุติคือเกิดอุบัติเหตุแล้วเอาไปเข้าโรงหมออยู่ในลาวแล้วลาวถ้ารับบ่ได้เนาะหรือว่าเขตตัวเมืองเมืองใดเมืองหนึ่งที่ว่ารับบ่ได้เนาะเขาเจ้าจะส่งไปโรงหมออยู่ที่ประเทศไทยเลยเพราะว่าโรงหมอของไทยนี้มีผู้เชี่ยวชาญเนาะซึ่งว่าก็มีผู้เชี่ยวชาญในเฉพาะด้านเฉพาะอ่ารูปแบบเลยเนาะยกตัวอย่างเช่นก็คือเรื่องของการผ่าตัดก็จะมีผู้ที่ว่าเชี่ยวชาญทางด้านตัวนั้นเลยหรือว่าอ่าเจ้าเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนาะไป กวดหรือว่าไปรักษาอยู่ประเทศไทยนั้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆอีกเนาะและเรื่องต่อมาก็คือเว้าถึงเรื่องของความเชื่อมั่นด้านอุปกรณ์เนาะซึ่งว่าอยู่ไทยนี้ก็คือมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ว่าล้ำสมัยเลยก็ว่าได้เนาะ ซึ่งว่าในประเทศลาวของเราก็ยังมีน้อยโรงหมอที่ว่ามีเครื่องมือนั่นเนาะและอันต่อมาก็คืออันหลักๆเลยก็ว่าแม่นเนาะท่านผู้ชมคนที่ว่ามักไปรักษาอยู่ที่ประเทศไทยนั้นส่วนหลายจะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะมีเงินเนาะหรือว่ามีฐานะดีก็คือคนที่มีเงินหรือว่าคนฐานะทางการเงินค่อนข้างจะดีเนาะบ่ว่าจะอ่าเจ็บหัวหรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะส่ำนั้นเขาเจ้าจะไปอ่าไปกวดหรือว่าไปเช็กอยู่ประเทศไทยแล้วเนาะและตัวนี้ก็คือคนมีเงินเนาะเขาเจ้าจะมักไปอ่ารักษาตัวหรือว่ามักไปกวดแบบนั้นเนาะและต่อมาก็คือกรณีที่ว่าคนเจ็บฉุกเฉินหรือว่าคนเจ็บที่ว่าอ่าร้ายแรงเลยเนาะซึ่งว่าอ่าแบบอ่าสมมุติคือเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเฮ็ดหยังอยู่ในลาวเนาะและอ่าไปเข้าโรงหมอแต่ว่าโรงหมอในลาวนี่รับบ่ได้เนาะเขาเจ้าจะส่งต่อไปที่โรงหมอไทยเลยเนาะและต่อมาก็คือกลุ่มคนที่สามสำหรับกลุ่มคนที่สามก็คือกลุ่มคนที่อ่ามีบ้านมีเรือนอาศัยอยู่บริเวณอ่า ขอบเขตของแคมป์ของเนาะซึ่งว่ามันจะเป็นสิ่งที่อ่าอำนวยความสะดวกแล้วก็มันง่ายที่ไปรักษาตัวอยู่ในประเทศไทยนั้นก็คือในกรณีที่ผ่านมาเนาะหลายคนก็น่าจะเห็นว่าอ่ามีคนที่ว่าถูกไฟไหม้หรือว่าถูกไฟคอกเนาะก็คือเขาเจ้าอาศัยอยู่ที่แคมป์ของหรือว่าริมโขงเนาะเขาเจ้าจะอ่าขี่เรือข้ามไปฝั่งไทยแล้วก็รักษาตัวอยู่พุ่นเลยก็เจ้าจะบ่ไปโรงหมอลาวเนาะเพราะว่าโรงหมอลาวบางโรงหมอก็คืออยู่ห่างไกลอ่าตัวบ้านที่ของเขาเจ้าอยู่เนาะก็คือเขาเจ้าก็เลยตัดสินใจเอาไปข้ามไปฝั่งไทยแล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าจุดที่บริเวณที่เขาอยู่เนาะมันจะใกล้ไทยหลายเพียงแต่ข้ามคลองไปฝั่งไทยเลยเนาะแล้วก็ขึ้นอ่าถนนหนทางแล้วก็ไปโรงหมอถือว่ามันจะง่ายกว่าเนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้เนาะถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเราอยู่หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะเพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่ว่าเฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม